สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคาดหวังอะไรจากคุณ ขอดูลักษณะความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไง อ๋อ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึง เดี๋ยวนะ โอเค ลักษณะความสัมพันธ์นี้นะ เอ่อ เอาจริงๆแค่ดูดูลักษณะความสัมพันธ์เนี่ย ก็สามารถเล่าเรื่องได้แล้วอะว่าดูออกแล้วอะว่าเขาต้องการอะไร เขาคาดหวังอะไรจากคุณ อ่ะโอเค ลักษณะความสัมพันธ์เนี้ย เราแบ่งออกเป็นเป็นสองเหตุการณ์แล้วกันนะ คือหนึ่ง เอาเหตุการณ์แรกก่อน คุณกับเขาอ่ะ เป็น เป็นแฟนกัน เป็นคนรักกัน หรือกำลังคบหาดูใจกัน กำลังมีความสัมพันธ์ในเชิง ในเชิงชู้สาว ในเชิงคนรัก อ่ะ เป็นคนคุยก็ได้ แต่ว่าต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆต่อกัน มีความชอบพอ มีความรักความชอบกันในแบบชู้สาว มันไม่ใช่คุยกันในแบบเพื่อนแน่นอน และมันมีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เอ่อ บางคนน่ะรู้จักกันมานาน หรือว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วเพิ่งมาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือตอนเนี้ยอาจจะยังกำลังมองมองกำลังคุยคุยกัน แต่ว่ามัน มันเริ่มจากมีการรู้จักกันมาก่อนนะคะ อาจจะรู้จักกันตั้งแต่เด็ก หรือว่าเป็นเพื่อนเก่า เป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นเพื่อนของคุณเนี่ยแหละ แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้สึกอะไร เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มมารู้สึกกันแล้ว หรือว่า เอ่อ อาจจะเป็นแฟนเก่า คนคุยเก่าที่กลับมารีเทิร์นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ อืม บางคนถ้าสมมุติไม่เคยเจอกันเลยจริงๆนะคะ เราเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเลยไม่ได้เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ย เราบอกได้เลยว่าคุณกับเขาอ่ะ จะต้องมีความรู้สึกแบบคุ้นเคยกันเป็นพิเศษ คุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจกับคนคนนี้ คุณรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ รู้จักเขามานาน มีความรู้สึก ทั้งๆที่ ทั้งๆที่เพิ่งเคยเจอกัน ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ว่าพอเจอกันครั้งแรกหรือเริ่มทำความรู้จักกันเนี่ย เริ่มพูดคุยกันเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่นใจ แล้วก็รู้สึกเข้าอกเข้าใจกันได้ง่าย พูดง่ายๆนะ คุณกับเขามีความเป็นเนื้อคู่กันสูงมาก สูงมาก ถ้าดูจากไพ่ มีความเป็นคู่ เป็นคู่ที่แบบต้องเป็นคู่รักอะ่ะ เออ เป็นเนื้อคู่ที่เป็นคู่รักกันน่ะนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าสมมุติตอนนี้ยังเป็นคนคุยกันอยู่ มันจะมีการพัฒนา มันจะมีการพัฒนาไปเป็นแฟนไปเป็นคนรัก หรือถ้าตอนนี้คบหากันแล้วแหละ เป็นแฟนกันอยู่ มันจะต้องมีการพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว มีการจดทะเบียนนะคะ อาจจะมีงานแต่งงานหรือไม่มีก็ได้ แต่มันจะเป็นสามีภรรยากันอะเป็นสามีภรรยามีแต่ว่ามีการจดทะเบียน มีการจดทะเบียนถูกต้อง มีการไปพบเอ่อครอบครัวของทั้งสองฝ่าย พบผู้หลักผู้ใหญ่ คือผู้ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ย คือบางคนบางคู่สมัยเนี้ยเขาไม่แต่งงานเขาไม่จัดงาน แต่ว่าเขาจะเน้นแบบเออไปกินข้าวกับญาติพี่น้องอ่ะให้ญาติพี่น้องให้เพื่อนฝูงคนที่สนิทรับรู้แค่นั้น มันจะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะคะ แต่บางคนก็อาจจะมีงานแต่งก็ได้ อืม ทีนี้ อีกกรณีหนึ่งอ่ะ ก็คือ เอ่อ คุณกับเขาเป็นสามีเก่าภรรยาเก่า ที่กลับมากลับมารักกัน กลับมาคบกัน กลับมาอยู่ด้วยกันอีก อืม บางคนเนี่ยอาจจะเคยแค่แบบแยกกันอยู่ หรือว่ามีปัญหากัน มีช่วงห่างๆกัน แต่ว่ายังไม่ได้เซ็นใบหย่า เออ ก็แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้ว กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว หรือถ้ายังไม่กลับก็ ก็เร็วๆเนี้ย แนวโน้มอะแนวโน้มคือมันจะกลับมาอยู่เป็นครอบครัว กลับมา return กัน ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ กับสองคือกับกับอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นแฟนเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่า คนรักเก่า ที่มีความรู้สึกผูกพันลึกซึ้ง เดี๋ยวจะได้ return กลับมา บางคนอาจจะเริ่มกลับมาแล้วด้วยนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันแล้วด้วย อืม ทีนี้เนี่ย เรามองว่า เอ่อ ทางฝั่งคุณน่ะ ทางฝั่งคุณเป็นฝั่งที่ ไม่ได้ take action คือคือหมายความว่าคุณรอดู รอดูพฤติกรรม รอดูการแสดงออก รอดูว่าเขาจะทำยังไงมากกว่า เพื่อจะเป็นการตัดสินใจ ว่าเออเขาจะเอายังไง เขาจะจริงจังกับคุณแค่ไหน เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง คุณรอดูเพื่อที่จะ ตัดสินใจแต่ตัวคุณอ่ะไม่ได้ทำอะไรมากมายละ ไม่ได้แบบพยายาม ไม่ได้เอ่อวิ่งไล่ ไม่ได้วิ่งตาม เป็นฝ่ายดูมากกว่านะคะ เป็นฝ่ายดูเพื่อที่จะตัดสินใจเพื่อเอาข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูลมาเพื่อการตัดสินใจของคุณเอง ส่วนฝั่งเขาอ่ะ ฝั่งเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่ จริงจังกับคุณมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ ความคาดหวังของเขาก็คือ การได้แต่งงาน การได้มีครอบครัว ได้อยู่กับคุณ อืม ได้อยู่กับคุณแบบ เป็นคู่ชีวิตอะค่ะ อันนี้เป็นความคาดหวังของเขาเลย เขาต้องการคุณในฐานะคู่รัก ไม่ใช่เพื่อน <laughs> ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนสนิท ไม่ใช่อะไรก็ได้ที่อยู่ในชีวิตของกันและกัน ต้องเป็นคนที่ อยู่ในชีวิตในฐานะคู่รักเท่านั้น อันนี้คือความคาดหวังของเขา ที่อยากได้จากคุณ แล้วต้องเป็นคู่รักที่ เอ่อ คู่รักที่จริงจัง คู่รักที่ เอ่อ เปิดเผย สามารถ สามารถแนะนำให้คนอื่นรู้ได้ สามารถบอกกับคนอื่นได้ว่าคนเนี้ย สามีฉัน ภรรยาฉัน อะไรอย่างเงี้ย อืม นะ เขาคาดหวังอะไรจากคุณอีกคะ เขาคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์นี้ เขาคาดหวังอะไรจากคุณเอ่ย โอเค เขาอยากให้คุณ ตัดสินใจ เขาไม่อยากให้คุณลังเลอ่ะ เขาไม่อยากให้คุณลังเลหรือคิดมากหรือกังวล คือถ้า ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยความสัมพันธ์มันยังไม่คืบหน้า ให้รออีกหน่อย เขาอยากให้คุณรออีกหน่อยนะคะ ยังไงเขากลับมาแน่ หรือว่า ถ้า ถ้ากรณีที่เป็นแฟนเก่า คนรักเก่า สามีภรรยาเก่า ที่เขายังไม่กลับมา เขาอยากให้คุณรอเขาอีกหน่อย เขาจะกลับมา เดี๋ยวเขาจะกลับมา เออ และถ้าคุณมีช้อยส์มีตัวเลือก เขาอยากให้คุณเลือกเขา เขาอยากให้คุณตัดสินใจเลือกเขา อยากให้แบบเด็ดขาด อยากให้เตรียมพร้อม อยากให้เตรียมตัวเพื่อที่จะรอเขา ถ้าคุณมีช้อยส์มีตัวเลือกอื่นก็ตัดทิ้งไปซะ หรือว่าเคลียร์ให้มันจบซะ เพราะเขากำลังจะกลับมา อืม แต่ถ้าเป็นกรณีของคนที่ เขากลับเข้ามาแล้วนะคะ หรือว่าคุณกับเขากำลังคบหากันอยู่แล้ว กำลังพูดคุยกันอยู่แล้วเนี่ย เอ่อ ถ้ามันมีอะไร ถ้ามันมีอะไรที่ ที่ ที่คุณจะต้องแบบ ที่คุณยังคิด ที่คุณยังแบบโฟกัสอยู่อ่ะ คือเขาอยากให้คุณเคลียร์ อยากให้คุณเคลียร์ อยากให้คุณจัดการ อะไรต่างๆ ให้มัน มันเรียบร้อย เช่น อ่ะ ถ้า ถ้าคุณยัง ยุ่งเรื่องงาน เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว เรื่องความมั่นคงในชีวิต เคลียร์ให้เรียบร้อยได้ไหม ให้ คือเขาอยากให้คุณเตรียมตัวว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะเขาอะเตรียมตัวเพื่ออะไร เตรียมตัวเพราะว่าอย่างที่บอกไปเขาอยากจะมีครอบครัวกับคุณแล้ว หรือถ้าอีกกรณีนึง ถ้าคุณยังแบบไม่มั่นใจในตัวเขายังลังเลยังโลเล หรือว่าคุณมีช้อยส์มีตัวเลือกอื่น เขาก็อยากให้คุณเคลียร์ความคิดของคุณซะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ อืม เราว่ามันมีเรื่องของ เอ่อ เรื่องของมือที่สามหรือบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ไม่รู้ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะ แต่ถ้าเป็นฝั่งเขาอ่ะ ถ้าเป็นฝั่งเขาอ่ะ เขากำลังเคลียร์ เขากำลังเคลียร์ กำลังคุย กำลังจัดการอยู่ในกระบวนการ แล้วก็ เขาถึงบอกให้คุณเตรียมตัวไง เขาถึงบอกว่า เออ เตรียมตัวนะ ไม่นานหรอกเร็วๆนี้ เพราะกำลังเคลียร์ กำลังจัดการ ถ้ามีบุคคลที่สาม แต่ถ้าเป็นฝั่งคุณก็ต้องเป็นก็ ก็ต้องเป็นตัวคุณอะที่ไปเคลียร์ที่ไปจัดการให้เรียบร้อย เพราะเขาอะตัดสินใจแล้ว เพราะเขาจะจริงจังกับคุณแล้วนะ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีของใครก็แล้วแต่ ถ้าถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบรักสามเศร้าเราสามคนหรือสามสี่คนก็แล้วแต่บางคนอาจจะมีทั้งเอ่อคุณมีมีคนของคุณเขามีคนของเขาแต่ดันมารักกัน แต่ว่าตอนนี้เขาพร้อมจะจริงจังกับคุณละ คุณก็ต้องไปเคลียร์ฝั่งคุณนะ เขาก็ต้องไปเคลียร์ฝั่งเขาอ่ะถ้าแบบเป็นสามสี่คนแบบเนี้ยมันก็อาจจะวุ่นวายหน่อย ต่างคนต่างต้องไปเคลียร์ แต่ถ้าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งมีเจ้าของเขาก็ไปเคลียร์ คนนั้นก็ต้องเป็นฝ่ายเคลียร์ เพราะว่าถ้าจะไปกันต่อ ถ้าจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ มันก็ต้องเคลียร์บุคคลที่สามออก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลที่สามมาจากฝ่ายไหนนะคะ โอเค แต่ว่าความคาดหวังของเขาเท่าที่ดูแล้วก็คือเขาจริงจังกับคุณแล้วแหละ แล้วเขาก็เตรียมตัวที่จะ พัฒนาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขาถึงบอกให้คุณเตรียมตัวด้วย ให้คุณเตรียมพร้อม ให้คุณเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วย โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วก็ถ้าคุณสนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ อยากเช็คดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ